คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune God นะฮะ เราอยู่กันในแจ็คเก้าเก้าแปดนะครับ ก็มีงบเข้ามาที่ พันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบตาละ เจ็ดสิบห้า แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ตอนนี้ก็เจอกันในช่วงบ่ายนะฮะ ขอจัดเกมมาแปะหน่อยแล้วกันนะโอเคครับผม อาแปะมานะฮะ มา มาไวแบบนี้ เรียบร้อย มาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ อึบ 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 อืม พันแน่นอน โอ้โห ไม่ถึงนะฮะ โอเค ได้มาที่ แปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ ไป หมุนซ้ำอีกรอบนะครับโอเค ได้มาที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ไปโดยดันไปกันต่อเลยนะโอเค เข้าไลน์เคนะครับ ได้มาที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะตอนนี้ออโต้เหลือที่ สิบสาม รอบครับผม มา อาแปะมาครับผม ขอหน่อยแล้วกันนะโอเค ได้มาที่ สามร้อยห้าสิบห้า นะครับ มาหมุนซ้ำอีกรอบนะครับ เพราะว่ารอบนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะ โอเค แปดร้อยห้า นะฮะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ป่าเดี๋ยวผมปรับ bet แล้วกัน เอาเป็น bet ร้อยห้าสิบนะครับ มา อ้าว ดอกนี้ได้อยู่ครับผม โอเค ได้มาที่แปดร้อยนะครับ ตอนนี้อาแปะเงียบกิ๊บเลยนะท่านผู้ชม ป่าเดี๋ยวผมจะลองใส่เบสสามร้อยเจ็ดสิบห้าดูแล้วกันนะครับ โอเค ดอกนี้เข้าลายประทัดนะฮะ ได้มาที่ หนึ่งพัน ครับผมพอได้อยู่นะ อ้าวอาแปะมาครับผมมา ดอกนี้ยังไง โอเค มาดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ไหล ไหล ไหลไปครับผม สามพัน สามพัน เรียบร้อย โอเค ได้มาที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มาหมุนซ้ำอีกรอบนะฮะ รอบนี้ขออาแปะนอนมาแล้วกันนะ อาแปะนอนเรียบร้อย <laughs> ขอปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ โอเคครับผมได้มาที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ มาหมุนซ้ำอีกรอบนะฮะ โอเคครับผม ดอกนี้เต็มจอเลยนะครับ มาดูว่าได้เท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม ผมว่ารอบนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย ห้าพัน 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 เรียบร้อย โอ้โห เมกาวินนะฮะ ได้มาที่ ห้าพันเจ็ด นะครับ โอเค พอเลิกครับผม ผมเอาทุนเข้ามาที่ พันสอง นะฮะ ตอนนี้ก็ได้มาที่ หมื่นสี่พัน นะฮะ เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ